สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The WISHLIST TAROT ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม เข้ามารับฟัง แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามให้ด้วย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Pick a Card ในหัวข้อความรักกันอีกแล้ว กับหัวข้อเทพความรักอยากสื่ออะไรถึงคุณ ซึ่งเทพความรักในที่นี้นะคะ เราจะพูดรวมๆถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คนมักจะไปขอพรในเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเทพของศาสนาใดก็ตาม ที่คุณนะคะอาจจะนับถือหรือเคารพบูชาอยู่ ค่ะสำหรับตัวเลือกของเราในวันนี้นะคะ ก็มีให้เลือกเหมือนเดิม ทั้งหมดสามตัวเลือก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เทพความรักอยากสื่ออะไรถึงคุณ เริ่มแรกนะคะ เรามาดูพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง ในแถวแรก โดยเรานะคะจะมาเช็คว่าจะตรงกับคุณไหม ซึ่งพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณนี้นะคะ เหมือนตอนนี้คุณไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณยุ่งอยู่กับการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่มีความกระตือรือร้น มี passion ในการทำงาน อยากที่จะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ และตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นอะไรบางอย่างในเรื่องการทำงาน อาจจะเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ธุรกิจใหม่ มันจึงทำให้ช่วงนี้นะคะ คุณต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ โฟกัสในเรื่องการทำงานเป็นหลัก และคุณนะคะ ก็เป็นคนที่บริหารเรื่องต่างๆ ในชีวิตได้เป็นอย่างดี balance การจัดการเก่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องชีวิตส่วนตัว ส่วนเรื่องความรักนั้นนะคะ เหมือนพลังงานคุณดูเหมือนว่าจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ ที่เพิ่งจะได้รู้จักกันได้ไม่นาน โดยมาจากการที่มีความสนใจหรือไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็คุยกันหรือติดต่อกันผ่านทางช่องทางออนไลน์เป็นหลัก ส่วนความสัมพันธ์นะคะก็ยังไม่มีอะไรมาก ก็ค่อยๆคุยกันไป ยังอยู่ในขั้นการทำความรู้จักกันอยู่ ซึ่งหากพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณตรงนะคะ ก็ฟังต่อ หากไม่ตรงนะคะ ก็ลองเปลี่ยนกองใหม่ได้ สำหรับเทพความรักนะคะ อยากสื่ออะไรถึงคุณ เริ่มที่กรณีแรกกันก่อนเลยนะคะ สำหรับใครที่เคยไปขอพรในเรื่องความรัก ขอเนื้อคู่อะไรประมาณนี้ เทพความรักนะคะ อยากบอกว่าท่านรับคำขอของคุณแล้ว และกำลังพิจารณาคนหรือคู่ที่เหมาะสมให้คุณอยู่ แต่ต้องใช้เวลาสักพัก น่าจะยังไม่เจอในเร็วๆนี้ ซึ่งในเวลานี้นะคะ ก็อยากให้คุณใช้ชีวิตของคุณไป โฟกัสที่ตัวเอง ที่งาน ที่เงิน และทำตัวเองนะคะให้ดี เมื่อถึงเวลาที่ใช่นะคะ คุณก็จะเจอคู่ที่เหมาะสมกับคุณเอง ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุย แต่ยังไม่มีสถานะ เทพความรักนะคะ อยากบอกว่า หากเขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณจะไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายามอะไรเลย เขานะคะจะเป็นฝ่ายชัดเจนกับคุณเอง ซึ่งถ้าหากคนคุยในปัจจุบันนั้นนะคะ ไม่ใช่ ก็ไม่อยากคุณนะคะ เสียเวลาปิดกั้นตัวเอง ไปเจอคนดีๆ ที่จะเข้ามาในอนาคต อยากให้คุณนะคะ กล้าตัดสินใจ เลือกเดินออกมา ทำพลังงานตัวเองให้ดี เดี๋ยวสักวันนะคะ คุณก็จะมีโอกาสเจอความรักดีๆ หรือคนดีๆเข้ามาเอง แล้วก็อยากคุณนะคะ ทำบุญเยอะๆ เพื่อจะได้ดึงดูดคนดีๆ ที่มีศีลเสมอกันกับคุณเข้ามา ซึ่งก็มีโอกาสนะคะ ที่คู่ของคุณจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา หรือเป็นคนไกลได้ด้วย ส่วนพลังงานอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอคุณได้พบเจอกับความรักดีๆ ความรักที่สมหวัง แล้วก็ขอคุณนะคะ มีแต่พลังงานดีๆ สิ่งดีๆตลอดไป นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง เทพความรักอยากสื่ออะไรถึงคุณในเวลานี้ ก่อนที่เรานะคะจะไปดูคำทำนายกันนั้น เรามาเช็คพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณกันก่อน โดยเริ่มที่แถวแรก ซึ่งพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณนี้นะคะ เหมือนในตอนนี้ชีวิตคุณนะคะ เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโยกย้ายที่อยู่ การเปลี่ยนงานหรือตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นการที่คุณนะคะ เพิ่ง move on มาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ และส่วนความรักนะคะในเวลานี้ก็เหมือนคุณนะคะ เพิ่งจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่แห้งกันไว้ เป็นแค่คนคุยไม่มีสถานะ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ไม่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ แบบมาเร็วไปเร็วอะไรประมาณนี้ และอีกอย่างนะคะ คนที่คุณคุยคุยอยู่นี้ ก็ยังไม่มีความมั่นคงชัดเจนอะไร ยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วย ใจร้อนแถมเอาแต่ใจ มันก็เลยทำให้คุณที่เป็นฝ่ายพยายามเนี่ย ต้องคิดหนักกับความที่ไม่ชัดเจน เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ตัวคุณนะคะก็อาจจะตัดสินใจ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่ส่วนบางคนนะคะก็ยังไม่ได้ move on ก็กำลังคิดคิดดูอยู่ว่าจะเอายังไง ซึ่งหากพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณตรงนะคะ ก็ฟังต่อ หากไม่ตรงนะคะ ก็ลองเปลี่ยนกองใหม่ได้ ค่ะสำหรับเทพความรักนะคะ อยากสื่ออะไรถึงคุณ โดยดูที่แถวล่าง คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพแห่งความรัก ท่านอยากจะบอกคุณว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี ที่คุณจะมีความรัก หรือเจอความรักที่ดีในช่วงเวลานี้ ท่านนะคะอยากให้คุณโฟกัสไปที่ชีวิตของคุณเอง ทำตัวเองให้ดีซะก่อน ทำให้ตัวเองมีพลังงานดีๆ โฟกัสที่ชีวิตของคุณในปัจจุบัน โฟกัสในเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องเรียนไปก่อน และเมื่อถึงเวลาที่ชีวิตคุณนะคะ มีความเพียบพร้อมหรือเหมาะสมกว่านี้ก่อน คือพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ มีความพร้อมทั้งหน้าที่การงาน การเงิน หรือมีความมั่นคงในชีวิตแล้ว คือพูดง่ายๆนะคะ คุณจะต้องอยู่ในจุดที่รักตัวเอง เติมเต็มตัวเอง ทำพลังงานตัวเองให้ดีทั้งภายนอกและภายใน และเมื่อถึงเวลาที่ใช่ที่เหมาะสมนะคะ คนที่ใช่ก็จะเดินเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณนะคะไม่ต้องไปตามหาอะไรเลย ซึ่งเขานะคะจะเข้ามาในช่วงที่คุณมีพลังงานดีๆ มีความสุขกับชีวิต กำลังภูมิใจในความสำเร็จที่ตัวเองทำได้ อะไรประมาณนี้ ซึ่งความรักดีๆนะคะ จะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณเอง และความรักครั้งต่อไปนะคะ ที่คุณจะได้เจอ อาจเจอได้จากการแนะนำจากคนรู้จัก หรือเจอจากการเดินทางก็ได้ และความรักที่จะเข้ามานะคะ ก็เป็นความรักที่ดี ที่เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการมาโดยตลอดในเรื่องความรัก นั่นก็คือความมั่นคงชัดเจน การมีสถานะในความสัมพันธ์นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจกับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้ ขอให้มีกำลังกาย กำลังใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดี ให้ดูดีทั้งภายนอกและภายใน และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอคุณได้พบเจอกับความรักที่ดี ที่เติมเต็ม ขอมีความสุขสมหวังและโชคดีตลอดไป นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม เทพความรักอยากสื่ออะไรถึงคุณในปัจจุบันนี้ โดยเริ่มแรกนะคะ เรามาดูพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณก่อน ในแถวแรกนะคะว่าเป็นยังไง เราถึงค่อยไปดูคำทำนายกันทีหลัง ค่ะ สำหรับพลังงานความรักในปัจจุบันของคุณนี้นะคะ มีพลังงานของคนโสดที่กำลังมีความสุขกับตัวเอง ในบางคนนะคะ ก็อาจจะเพิ่ง move on จากความสัมพันธ์มาและตอนนี้นะคะก็อยู่จุดที่มีความเป็นอิสระมากขึ้น และเริ่มมองหาเป้าหมายหรือวางแผนที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในอนาคต และคุณนะคะก็เริ่มโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น มีเวลากับตัวเอง ไปเที่ยว ไปพักผ่อน รู้สึกปล่อยวางมากขึ้น แต่ก็ยังนะคะมีความลังเลไม่กล้าตัดสินใจอยู่ในบางเรื่อง แต่พลังงานโดยรวมนะคะก็ถือว่าดี คือคุณนะคะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องความรักแล้วโดยใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะในการโฟกัสที่ตัวเอง ทำให้ตัวเองนะคะมีความสุข ผ่อนคลายมากขึ้น ไปเที่ยวที่ไกลๆที่ตัวเองไม่เคยได้ไป อย่างเช่นต่างประเทศก็ได้ ซึ่งหากพลังงานในปัจจุบันของคุณตรงนะคะ ก็ฟังต่อ หากไม่ตรงนะคะ ก็ลองเลือกกองใหม่ได้ ค่ะสำหรับเทพความรักนะคะ อยากสื่ออะไรถึงคุณ เรามาดูกันที่แถวล่างนะคะ คือตอนนี้นะคะยังไม่อยากคุณไปโฟกัสในเรื่องความรัก อยากให้คุณนะคะโฟกัสในเรื่องตัวเองก่อน ดูแลตัวเองให้ดี และทำงานหนักกับตัวเอง คือทำตัวเองนะคะให้ดีพร้อมและประสบความสำเร็จในชีวิตก่อน และเมื่อนั้นนะคะความรักดีๆก็จะเข้ามาเอง ซึ่งความรักดีๆนะคะจะเข้ามาในตอนที่คุณมีพลังงานที่ดี ดูแลตัวเองจนดี จนแทบจะไม่ขาดอะไร แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณก็จะได้เจอกับความรักที่ดีที่ใช่เอง ซึ่งคนที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณสมหวังนั้น เขาจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทเพื่อคุณ เข้ามาทำงานหนักในความสัมพันธ์ ถึงแม้ในบางครั้งนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันในบางอย่าง แต่โดยรวมนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายที่ทำทุกอย่างเพื่อคุณ ให้คุณนะคะได้มีความสุข เขานะคะเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความสบายใจ ความเชื่อใจ ซึ่งคุณนะคะจะมีโอกาสเจอเขาได้จากเรื่องการงานซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใครนะคะที่เป็นสายมูไปขอพรในความรักในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสสมหวังได้ และอีกพลังงานหนึ่งนะคะก็คือ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณนะคะ เคยรู้จักมาตั้งแต่วัยเด็กเลยก็ได้ เป็นเพื่อนเก่า บางคนนะคะก็จะเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่าก็ได้ สำหรับใครนะคะที่รอคอยความรักครั้งเก่าอยู่ คือคุณนะคะต้องรอให้เขาไปปรับพลังงานมาใหม่ ให้มีความเป็นศีลเสมอกันก่อน ถึงจะกลับมาเจอกันได้ และส่วนพลังงานอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอคุณมีความสุข สมหวัง และได้พบเจอกับความรักดีๆ ตามที่คุณคาดหวังไว้ นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ